เออแนวนี้เลยเออแนวนี้กรทดสอบเบรก เอาข้าเลยเอาข้าวเลยเอาข้ามแทกแล้วมาหอดปัจจุบัน การก่อสร้างโค้งล่างพื้นฐานสำหรับรถเมดวน BRT ในนครหลวงจันทร์แต่ส่วนเจ้าฟ้างุมไปหาหน้ามหาวิทยาลัยแห่งศาต์ดงโดกระยะทางรวม12.9กิโลเมตรสำเร็จแล้ว30ส่วนห้อยของนาเวียกทั้งหมดคาดว่าจะสำเร็จและเปิดทดลองแลนบริการรถเมด่วนในท้ายปี2 5 6 5ที่จะมาถึงนี้ท่านคำพันวัฒน,นาหัวหน้าโครงการขนส่งแบบยนยงในตัวเมืองนครหลวงจันทร์ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ในโอกาสทีทานลิตาคาติยะหองัลมนงรีกระทรวงโยธาธิการขนส่งพร้อมด้วยคณะได้เคลื่อนไหวที่ตามอยู่ภาคสนามโค้งกาดังกล่าในวันที28ตุลาคมพศ44ทางโครงการได้ที่ตามบรรดาบริษัทที่หับเหมาก่อสร้างจุดขึ้นหลงของรถเมล์ดวัวบรทีอย่างตัวเนื่องซึ่งมีทั้งหมด7จุดในนี่ได้แบ่งบริษัทรับเหมาเป็นสงระยะการก่อสร้างโดยรวมแมนสำเร็จการก่อสร้างหากฐานของสถานีคาดว่าจะสำเร็จหมดทุกจุด ภายในกลางปีสมบัติเสาหาเมื่อนี้พวกเขาได้ลงมาอานากดกาพักสนามโครงการขนส่งแบบยยนยงในตัวเมืองนครวิจิตรหรือว่าโครงการรถเมย์เบียร์ที่เดียวว่าจุดประสงค์เมื่อนี่ก็เป็นเพื่อว่าติดตามความคลืบหน้าหลักๆเลยแลแม่นพวกเขาได้อานาติดตามการก่อสร้างพักสนามน้ำมันทางบริษัทรับเหมาซึ่งว่าจุดตั้งกล่าวนี้มันตั้งอยู่หน้ามอสซหมหาวิทยาลัยแห่งชาติโดกงดาะซึ่เป็นอนา สถาน,นีขึ้นลงรถเมเบีย,ยที่จุดธมิตเนาะและพวกเขาปัจจุบันนี้ความคืบหน้ารวมนีของของการกอร่อสร้างนี้ปรมนว่าประมาณ30%พวกเขาจะติดตั้งนนโครงสร้างด้านเทิงเป็นหลังคาแล้วก็เป็นหัวเป็นเฮาพนักอย่างต่างๆเนาะคาดว่าจะได้เริ่มติดตั้งในอนากลางาเดือนสิบเพที่จะมาฮอดนี้เจ้าแล่ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งจัเสีแล้วเนาะ พวกเขาก็ได้ติดตามน้ำพวเลมแล้วก็เพื่อให้เจ้าใดให้อนาการก่อสร้างนี่มันสําเร็จไปตามแผนเนาะเดี๋ยวนี้อนาทั้งหมดนี่มันมีอยู่โซเจ็ดจุดเนาะโซเจ็ดจุดเขาแบ่งเป็นบริษัทพวเหมนี่เป็นสองซ่วงเฉพาะของซ่วงอะนาบริษัทเล็แปดแต่ทางจอยเวนเจอร์พอนีมีอยู่อะนาสิบเก้าสถานีปัจจุบันนี้ปรากฏว่าอะนาเห็ุโครงร่างพื้นฐานแล้วนี่ประมาณเก้าเนาะแล้วก็อีก จุดที่ซิบเลยแมนยูพ้นสะอาดท่านก็ถือว่าพวกเขาสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนั้นนะเนะาะรวมแล้วแมนยายังเหลือประมาณอีกเก้าจุดที่จะเหลือนะนะถ้าย้อยก่อสร้างให้มันแล้วเนาะแต่ส่วนใ,นใหญ่เขาสำเร็จแล้วแมนเป็นเอ่อเอ้นว่าฟาวเดชันหรือว่าหากฐานของสถาน,นีรถดเมยเบียที่นี้โดยรวมแล้วแมนเข้าเสียให้แล้วในกลางปีสองพันสหถือว่าห้แล้วมัด ทั้งสถานนี้อนขึ้นลงทั้งอนเหตุทางทั้งปูทั้ง,งยางต่างๆเนาะให้สำเร็จในกลางปี2020พเกเขาแบ่งออกเป็นสองช่วงเนาะช่วงที่ิตี้เขา,าสาเนะีเปิดทดลองประมาณอนาสเดือนเนาะเปิดทดลองหมายเขาว่าให้คีคีฟีในระยะ3เดือนเนาะหลังจากนั้นกับซีเมนเปิดเป็นทางการาตามแผนนี้เร่งให้มันได้จะตั้งปฏิบัติในช่วงท้ายปี Uh, 2005ท่านคำพันวัฒนานะให้หัวถึงว่าปัจจุบันเมนและยาพรมลงมือจัดตั้งปฏิบัติโครงการอย่างเต็มที่ซึ่งอาจเชิดให้มีความยุ่ยงยากในการสัญจรไปมาของผ้าหนาต่างๆสมควรฉะนั้นท่านได้ยกห้องให้ผู้ใช้รถใช้ถน,นนทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังและมีสติในการสัญจรไปมาผ่านเส้นทางที่มีการก่อสร้างเพื่อห้ประกันความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเหียบห้อย การก่อสร้างโครงรางพื้นฐานสำหรับระบบรถเ์ด่วน BRT แต่ส่วนเจ้าฟังงุมไปหามหาวิทยาลัยแห่งศาบโดด รวมระยะทาง12.9กิโลเมตรปฏิบัติได้30ส่วนห้อยคาดว่าจะเปิดการทดลองบริการแลนรถเมด่วนในท้ายปี2005ท่านลิตาคาติยะหองรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งพร้อมด้วยคณะได้ลงติดตามถึงความคืบหน้าของการจัดตั้งปฏิบัติโครงการขนส่งแบบยืนยงในตัวเมืองนครหลวงจันทร์โครงการรถเมล์ BRT อยู่ภาคสนามโครงการก่อสร้างตัวจริงในหลายจุดในวันที่8ตุลาคม2004โดยการต้อนรับของท่านคำพันธ์วันธนา หัวหน้าโครงการคนทรงแบบยนยงในตัวเมืองนครหลวงมิจันหรือรถเมย์บีอาร์ทีมีห้องหัวหน้าแผนกโยธาธิการและคนทรงนครหลวงมิจันผู้ตังหน้าธนาคารพัฒนาอาซีประจำลราบริษัททับเหมาก่อสร้างพนักงานวิสาการและพักส่วนเกี่ยวข้องของ,ของห่วมโอกาสนี่ทานคำพันธ์วันธนาให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อนี้พวกเขาได้ลงมาาณากดกาพักสนามโครงการคนทรงแบบยนยงในตัวเมืองนครหลวงมิจันหรือว่าโครงการรถเมย์บียร์ที แต่ว่าจุดประสงค์มันนี่ก็เป็นเพื่อว่าติดตามความคืบนหน้าโดยมีการเข้าห่วมของท่านหองรัฐมนตรีกระทรวงยุธิการขผสทรงแล้วก็ภาคส่วนเกี่ยวข้องหลักๆเลยและมันพวกเขาได้อนาติดตามการก่อสร้างพักสนามนันทางบริษัทผูเขบเหมาซึ่งว่าจุดตั้งกล่าวนี่มันตั้งอยู่หน้ามอสอมหาวิทยาลัยแห่งชาติดงดกเนาะซึ่งเป็นสถานนี้ขึ้นลงรถล์เบียที่จุดธมิตเนาะ และพวกเขาปัจจุบันนี้ความคืบหน้ารวมอของของการก่อสร้างนี้แม่นว่าประมาณ3 0และจุดทางหลังที่พวกท่านกําลังเห็นนี่แม่นว่าพวกเขาจะติดตั้งะนะโครงสร้างด้านเทิงเป็นหลงังคาแล้วก็เป็นหัวเป็นเฮาสพนักย่างต่างๆเนาะคาดว่าจะได้เริ่มติดตั้งในอะนาะกลางเดือนสิบเอ็ดที่จะมาฮอดนี้จะจก็จะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งจังสิแล้ว พวกเขาก็ได้ติดตามน้ำพวเหมแล้วก mm hmm. ็เพื่อให้เจัาใดให้อะนาการก่อสร้างนี่มันสำเร็จไปตามแผนเนาะ mm hmm. จ,จุดึ้นลอ่องรถองอ่มีจักจุดแต่มีอ่าเจรจุดเดี๋ยวนายจักเดี๋ยวนี้ะนาทั้งหมดนี่มันมีอยู่7เจจุดเนาะ7จจุดเฮาแบ่งเป็นบริษัทพวเลมนี่เป็นสองซ่วงเฉ mm hmm. พาะของซ่วงอะนาบริษัทเล็ก8แต่ทาง j จอยเวนเจอพอนีมีอยู่อะนาะ สิเก้าสถานีปัจจุบันนี้ปรากฏว่าอนาเฮตโครงรางพื้นฐานแล้วนี่ประมาณเก้าเนาะแล้วก็อีกจุดที่สิบแล้มันอยู่พ้นสะอาดท่านก็ถือว่าพวกเขาสําเร็จร้อแล้วตัวนั้นนะเนาะเบรวมแล้วมันว่ายังเหลือประมาณอีก9จุดที่จะเหลือถนาอนาทญ้อยก็สร้างให้มันแล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาสําเร็จแล้วมันเป็นอเอ่ื้นว่าฟาวเดชันหรือว่าหากฐานของอสถานีรถเมเบียที่นี้ โดยรวม,รมเ,เลยแมนเฮาซีไหแล้วอนากลางปี2 0 0 5คือว่าให้แล้วมดทั้งสถานนี้อนาขึ้นลงทั้งอนาเหตุทางทั้งปูทั้งยางต่างๆเนาะให้สำเร็จในกลางปี2000พกเฮาแบงอเอาเป็นสองช่วงเนาะช่วงทังพินี้เฮาซีเปิดทดลองประมาณอนาสาเดือนเนาะเปิดทดลองใหม่เขาว่าให้คีคีฟีในระยะ3เดือน หลังจากนั้นก็บซีเมนเปิดเป็นทางการเรื่องใดเด้อเรื่อเอ่อตามแผนนี่เร่งให้มันได้จะตั้งปฏิบัติเนี่ยช่วงท้ายปีสองพันสิบห้าเนาะจะได้เริ่มทดลองพวกท่านจะเห็นรถเมล์มาแลนเพราะว่ารถเมล์ของพวกเขาก็เกียม์คอมมาฮอดนครหลวงในเดือนสิบสองนี้แล้วจากเพื่อนหลายคนจะมะสนใจเบนเวลาต้องการเอาสำเร็จหายบางทีพวกใหญ่รถที่โตเก่าบ่สหรือว่า ะจะลืมว่าโครงการเบียทนี่มันเป็นโครงการแก้ไขการสัญจรในอดัดโดยที่ะพวกเขาพยายามหมุนไส้รถเมสาธารณะนี้ให้หลายขึ้นนอกจากรถส่วนโตนเป็นการาาเปลี่ยนทัศนคติหรือไม้เซตในการส้ใไส้รถส่วนโตมาไส้รถเมสาธารณะถ้าว่าเขาบเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะก็แน่นอนแหละ มันกับสิทธิ์คือเกา่าเพราะฉะนั้นเหตุผลลักว่าเป็นอย่างนี้เขาจังเลือกแล้วเส้นทางมามอซอนี่ก็ยยอนว่ามันมีการสัญจรการไส้ถนนในจุดนี้นี่ลายนักเรียนนักศึกษาหลายแล้วก็ผู้ใส้รถใส้ถนนสายายทางประจํานี่ก็ลายเนาะอันนี้เป็นเหตุผลเนาะถ้าว่าบเปลี่ยนพฤติกรรมยังใส้รถนะใส้ถนนแบบเดิมๆนี่เน้นเน้นกติดคือเกา่า โอกาสเดียวกันทาน่านคัพันธ์วัฒนานยังได้กล่าวติ่อีกว่าปัจจุบันทางโครงการเมนได้เอาใจใส่สุมมไซการก่อสร้างห้าฐานของสถานนี้ขึ้นลงลดเมและปรับปรุงระบบพื้นฐานโครงรางซึ่งอาจจะสร้างความแออัดยุ่งยากในการสัญจรเหตุให้บางสายทางมีรถติดขัดแต่ทางโครงการก่อสร้างได้แนะนําให้ผู้รับผิดชอบเอาใจใส่บ่ให้กีดขวางการสัญจรหาประกันบ่ให้เกิดผลกระทบและอุบัติเหตุพร้อมนี้ ก็ฝากเถึงผู้ขับขี่ก็คือผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นเจ้าการมีส่วนห่วม่วยกันไปมาอย่างระมัดระวังทั้งสังเกตเบิ่งการสัญญาณป้ายห้ามป้ายเตือนที่โครงการได้ติดตั้งไว้เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและมีส่วนห่วม่วยกันอำนวยความสะดวกในการก่อสร้างโครงการให้มีผลสำเร็จโดยไว There is uh, five roads. Yeah, not Lanzang, There's parallel.